สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟครับวันนี้เราพูดถึงเรื่องการถ่ายน้ำหนักผมพยายามจะเอาปัญหาที่ผมสอนในแต่ละวันที่เกิดขึ้นกับนักเรียนเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังว่าปัญหามันมีอะไรบ้างแล้วปัญหาใหญ่ๆที่มันส่งผลต่อสวิงแล้วทำให้สวิงแล้วมันไม่ได้ดีไอ้ตรงนี้มันคืออะไรเพราะฉะนั้นตัวท่านนักกอล์ฟเองถ้าดูคลิปท่านนักกอล์ฟก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยการถ่ายน้ำหนักเนี่ยมันมีความสำคัญต่อวงสวิงพอสมควรเลยมันอาจจะไม่ได้เป็นความสำคัญอันดับต้นๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวท่านนักกอล์ฟเองถ่ายน้ำหนักได้ได้ได้ถูกต้องผมเชื่อว่าวงสวิงของท่านนักกอล์ฟมีโอกาสผิดพลาดน้อยมากการถ่ายน้ำหนักมันจะต้องดูทั้งตอนขึ้นแล้วก็ตอนลงรวมถึงตอนจบวงสวิงท่านนักกอล์ฟเองถ้าถ่ายน้ำหนักถูกต้องเนี่ยมันจะสามารถยืนอยู่ได้เดี๋ยววันนี้เราจะพูดเรื่องนี้ ให้ละเอียดเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าเวลาที่เราจะถ่ายน้ำหนักเนี่ยเราจะใช้ร่างกายส่วนใดในการถ่ายน้ำหนักผมให้หลักการง่ายๆนะอยากจะให้ท่านนักกอล์ฟเอา เอวของท่านนักกอล์ฟเนี่ยเป็นจุดแบ่งระหว่างร่างกายถ้าเกิดว่าเหนือเอวขึ้นมาเนี่ยเราเรียกว่าร่างกายด้านบน ต่ำกว่าเอวลงไปเนี่ยเป็นร่างกายด้านล่างดังนั้นการถ่ายน้ำหนักในหนึ่งวงสวิงเนี่ยมันจะมีการถ่ายน้ำหนักทั้งข้างบนข้างล่างพูดถึงตรงนี้แล้วอาจจะงงๆเดี๋ยวทำให้ดูครับถ้าเกิดว่าผมทำท่ายืนจัดท่าทางแบบนี้พร้อมที่จะสวิงก่อนเริ่มสวิงเนี่ยร่างกายผมจะตรงๆนิ่งๆคือพยายามที่จะทำให้มันสมดุลถ้าขีดเส้นตรงกลางขึ้นมาเลยมันก็จะเป็นเส้นตรงค่อนข้างตรงคือไม่ได้ไม่ได้เอียงไม่ได้ นะครับคราวนี้เวลาที่ขึ้นเนี่ยให้ท่านนักกอล์ฟสังเกตดูการถ่ายน้ำหนักของการขึ้น backswing เนี่ยมันจะอยู่ด้านบนดูนะ ท่านนักกอล์ฟจะสังเกตเห็นว่า ช่วงด้านบนเนี่ยไอ้ตั้งแต่ศีรษะเราเนี่ยแล้วก็ตัวหน้าอกเรามันมันจะออกในแนวเคลื่อนเคลื่อนไปทางด้านขวาเล็กน้อยทีนี้ทำความเข้าใจอีกนิดหนึ่งว่าบางครั้งนักกอล์ฟบางท่านเข้าใจว่าการถ่ายน้ำหนักเนี่ยมันจะต้องถ่ายไปทั้งหมดทั้งข้างบนและข้างล่างดูตัวอย่างนะครับ มันเหมือนกับพยายามที่จะขว้างของอ่ะถ้าเกิดจะขว้างไกลๆเนี่ยเขาจะโยตัวไปข้างเนี้ยแต่ว่ากอล์ฟเนี่ยเนื่องมาจากว่ามันไม่ได้ขว้างของอ่ะมันไปตีของอ่ะของนั้นหมายถึงว่าลูกกอล์ฟมันมันไปสวิงตีไปที่ลูกกอล์ฟเพราะฉะนั้นมันต้องการความแม่นในการตีด้วยถ้าของเนี่ยมันเป็นของที่ติดมือเราอยู่ไงเราจะเอียงตัวไปแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็มันก็อยู่ติดมือเราอะแล้วเวลาเราเหวี่ยงไปมันก็อาจจะอาจจะแม่นได้อาจจะไกลได้ตามที่เราต้องการแต่ว่ากอล์ฟมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเหวี่ยงออกไปทั้งตัวด้วยเนี่ยโอกาสที่จะพลาดเนี่ยสูงมากในการกลับมาตีลูกเพราะฉะนั้นเราจะใช้ upper body คือคือในส่วนของร่างกายด้านบนเท่านั้นในการที่จะเคลื่อน น้ำหนักแล้วก็ไม่ได้เคลื่อนเยอะด้วยนะอาการที่ดีมันไม่ควรจะเป็นอย่างเงี้ย อาการที่ดีมันควรจะเป็นการเคลื่อนจากส่วน top นิดๆเห็นไหมฮะส่วนล่างเนี่ยมันยังคงอยู่ในกรอบ ถ้าเกิดว่าขีดเส้นสามเหลี่ยมลงไปแล้วมันมันก็มันก็ยังคงอยู่ในกรอบอะมันไม่มีการโยกออกไป ดังนั้นอาการโยกออกไปอย่างเงี้ย ถ้าเข้าใจว่าเป็นการถ่ายน้ำหนักอันนี้ผิดนะแล้วมันแย่ด้วยเวลาที่จะตีลงมาเนี่ยถ้าเราถ่ายน้ำหนักกลับไม่ทันอาการหลังลูกก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้นตอนขึ้นการถ่ายน้ำหนักจะอยู่ที่ด้านบนแล้วอยู่ในช่วงของบริเวณเนี่ยบริเวณกล้ามเนื้อหน้าอกเรานะครับผมผมมักจะให้นักเรียนใช้เป็นกล้ามเนื้อหน้าอกในการหมุนขึ้น นักกอล์ฟบางคนอาจจะคิดว่าเออใช้ไหล่ได้ไหม ไหล่ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้ จริงๆจริงๆมันก็ใช้ได้นะแต่ทีนี้เนี่ยเนื่องมาจากว่าไหล่นี่มันแบ่งออกเป็นสองข้างอะบางครั้งก็เอาไหล่ขวาขึ้นแต่ว่าไหล่ซ้ายไม่ยอมไปบางครั้งเอาไหล่ซ้ายดันขึ้นแต่ไหล่ขวาไม่ยอมไปทีนี้มันก็จะมีรายละเอียดตามมาเยอะเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเป็นหน้าอกเป็นแผ่นหน้าอกเหมือนกับว่ามันเป็นแผ่นแผ่นเดียวเวลาเวลาที่มันหมุนเนี่ยแผ่นแผ่น เวลามันหมุนแล้วผมมีความรู้สึกว่ามันไปทั้งทั้งแผ่นเลยอะเพราะฉะนั้นผมผมจะให้ใช้ด้านบนก็คือกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกเนี่ยในการหมุนขึ้นเพราะฉะนั้นอันดับแรกทำความเข้าใจว่า back swing การถ่ายน้ำหนักจะเกิดขึ้นที่ด้านบนเสมอ คราวนี้ down swing น้ำหนักจะไม่เกิดที่ด้านบนการถ่ายน้ำหนักจะเกิดจากด้านล่าง การถ่ายน้ำหนักจะเกิดจากด้านล่างที่ผมบอกว่าอยากให้ท่านนักกอล์ฟตัดที่เอวถ้าลงจากเอวต่ำกว่าเอวเนี่ยมันเป็นสะโพกมันเป็นเข่ามันเป็นเท้านั่นคือส่วนล่าง นั่นแหละครับมันทำหน้าที่ในการถ่ายน้ำหนักมาคราวนี้ที่ถกเถียงกันก็คือว่าการถ่ายน้ำหนัก เราควรจะถ่ายอยู่ในกรอบ ท่านนักกอล์ฟนึกภาพนะมันจะมีตำราบางตำราว่าเวลาที่เราหมุนเนี่ยเราไม่ควรจะหมุน ออกนอก แท้งอะไรประมาณอย่างนั้นตามรูปนะเราไม่ควรจะถ่ายน้ำหนักออกนอกเกินไป เราควรจะหมุนอยู่ในกรอบนี้เท่านั้นแต่จริงๆแล้วสำหรับผมเนี่ยนะฮะเวลาสอนเนี่ยผมอยากจะให้ทุกๆคนถ่ายน้ำหนักล้นออกไปครับ ท่านก็บางท่านก็อาจจะว่าอ้าวถ้างั้นมันก็อยู่ในข่ายของการสเวสิท่านก็ดูดีๆนะถ้าเกิดว่าเราจะตีอะไรสักอย่างให้มันไกลๆเนี่ยถ้าเราตีแล้วเราอยู่ในกรอบเนี่ยเราจะตีได้อยู่ระดับหนึ่งซึ่งมันก็ได้ระยะพอสมควรแต่ว่ามันก็ไม่ที่สุดแต่ถ้าเกิดว่ามันมีการถ่ายน้ำหนักไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะตีไปได้ให้ได้ไกลๆขึ้นเนี่ย มันสูงมากนะอันนี้เป็นเหตุเป็นผลนะฮะอยากจะให้ฝากให้คิดว่าเวลาที่เราถ่ายน้ำหนักเหมือนกับเราขว้างของเอายกตัวอย่างเดิมนะเราขว้างของถ้าเราจะขว้างใกล้ๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องถ่ายน้ำหนักก็ได้ แค่นี้ แต่ถ้าเราจะขว้างไกลๆสักหน่อยเนี่ย ถ้าเราถ่ายน้ำหนักได้ได้เยอะขึ้นมาหน่อยนะแล้วก็เหวี่ยงออกไปเนี่ยผมว่ามันไกลนะ แล้วมันก็ไปเข้ากับหลักการของโบราณโบราณที่สอนกันมานะฮะตำรากอล์ฟที่สอนกันมาว่าการถ่ายน้ำหนักเขาเรียกว่าแบบ conventional คือแบบทั่วไปปกติทั่วๆไป จะต้องมีการเคลื่อนที่อยู่สองลักษณะ ลักษณะหนึ่งก็คือเคลื่อนที่ไปทางด้านข้าง ซึ่งเราจะเรียกว่า lateral movement การเคลื่อนที่ไปทางด้านข้าง อีกลักษณะหนึ่งก็คือการเคลื่อนที่แบบเป็นวงกลม หมุนเป็นวงกลม อันนี้เราเรียกว่า rotational movement เรา rotate ตัวของเรา แต่ว่าการเคลื่อนไปด้านข้างกับการเคลื่อนไปหมุนกลมๆเนี่ยมันจะทำใกล้เคียงกันมากเลย แต่ถ้าเกิดว่าจะละเอียดจริงๆ การเคลื่อนที่ไปด้านข้างต้องทำก่อน ต้องทำก่อนที่จะหมุน แต่ถ้าเราหมุนก่อนแล้วเราค่อยไปเคลื่อนที่ด้านข้าง มันดูแปลกๆ มันมันดูไม่น่าใช่ ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการเคลื่อนที่ของส่วนเนี้ยส่วนสะโพก ถ้าเป็นกระดูกก็เป็นกระดูกเชิงกราน เห็นไหมครับว่ามันมีการถ่ายน้ำหนักของของช่วงล่างไป ถามว่าเท่านี้เหรอที่จะใช้ถ่ายน้ำหนัก ไม่ใช่ มันยังมีอีก นักกอล์ฟบางคนใช้เข่าในการถ่ายน้ำหนัก ถ้านักกอล์ฟจะสังเกตว่าเวลาที่เราเริ่ม downswing ลงมาเมื่อไหร่เข่ามันจะงองอนิดๆ เห็นไหมฮะ ใจผมเนี่ยอยากจะให้ท่านนักกอล์ฟถ่ายเข่าสองข้างเนี่ยไปทางเดียวกัน สนับสนุนซึ่งกันและกันไปทางเดียวกัน ถ้าสะโพกไปเข่าก็ไปเห็นใช่ไหมครับ สะโพกไปเข่าก็ไป ทีนี้ในโลกปัจจุบันมันมีการถ่ายน้ำหนักอีกแบบหนึ่งนะฮะ ซึ่งซึ่งมันเป็นการถ่ายน้ำหนักแบบที่เอามาช่วยในการแก้ปัญหา early extension early extension คืออะไร ถ้าผมยืนด้านข้างอย่างเงี้ย ตัวท่านนักกอล์ฟก้มอย่างเงี้ย แล้วเวลาที่ท่านนักกอล์ฟหมุนสวิงเนี่ย ตัวท่านนักกอล์ฟไม่ได้ impact ในลักษณะแบบนี้ ตัวท่านนักกอล์ฟ impact แบบ มันเป็น extension extension คือการยืดที่ early ไปหน่อยนะครับ เพราะว่าการการยืดมันควรจะเป็นหลังจากที่ impact ไปแล้ว แล้วยืด แต่ว่าตัวท่านนักกอล์ฟยืดเร็วไปนิดนึง อาการอย่างนี้เขาเรียกว่า early extension ทีนี้วิธีการที่ผมพูดถึงว่าในปัจจุบันเนี่ยที่เอามาแก้ไขก็คือเขาจะถ่ายน้ำหนักแบบนี้ครับท่านนักกอล์ฟเห็นไหมฮะ มันดูแปลกๆ มันดูแปลกๆ แทนที่มันจะเป็นปกติทั่วๆไป แต่ว่ามันกลับด้าน แล้วมันยืดอีกที ทีนี้ดูด้านข้างนะ การที่ท่านนักกอล์ฟแยกเข่าออกไปสองข้างเนี่ยมันกลายเป็นทำให้ก้นของท่านนักกอล์ฟอยู่ตำแหน่งเดิม แล้วท่านนักกอล์ฟตี ปรากฏว่ามันแก้ได้ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเกิดว่าท่านนักกอล์ฟเห็นใครสักคนในสนาม drive ที่ซ้อมแบบเนี้ยอย่าไปว่าเขานะฮะอย่าไปว่าเขาว่าโอ้ยมันผิดกอล์ฟจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะมันขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นเนี่ยเขามีปัญหาอะไรแล้ววิธีการแบบนี้แบบปกตินี่มันแก้ให้เขาไม่ได้เขาก็จะต้องไปแก้อีกวิธีหนึ่งที่มันดูแล้วมันอาจจะขัดตาท่านนักกอล์ฟถ้าเกิดว่าเห็นใครสักคนทำอย่างเงี้ย ถ้าเป็นลูกเป็นหลานท่านนักกอล์ฟก็ต้องบอกว่าเออ no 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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าอย่าไปทำแบบนี้นะมันดูแปลกๆแต่ว่าจริงๆมันเป็นวิธีการหนึ่งในการแก้ไขแค่นั้นเองครับย้อนกลับมาว่าผมอยากจะให้ท่านนักกอล์ฟถ่ายที่ตรงตรงเข่าอันนี้ก็คือปกตินะ อันนี้เป็นพูดถึงเคสกรณีปกติเลยท่านนักกอล์ฟถ่ายที่สะโพกไปทางด้านข้างบวกกับถ่ายที่เข่าไปไปด้านเดียวกัน เห็นไหมครับว่าถ้าผมทำสองตัวเนี้ย ตัวสะโพกกับตัวเข่าตัวที่ตามมาคือตัวเท้า ท่านนักกอล์ฟจะสังเกตเห็นเท้าละว่าเท้า ถ้าสะโพก เข่ามันถูกต้องเท้ามันจะเริ่ม นี่ไงครับ เอียง นี่คือกล้ามเนื้อตัวสุดท้ายของด้านล่างกล้ามเนื้อตัวที่หนึ่งคือสะโพกกล้ามเนื้อตัวที่สองคือเข่ากล้ามเนื้อตัวที่สามก็คือเท้าเท้าเวลาที่เราถ่ายน้ำหนักเนี่ยเราจะถ่ายน้ำหนักแบบจำง่ายๆนะครับผมให้โฟกัสไปที่ปลายเท้าแล้วก็โฟกัสไปที่หัวแม่เท้าทั้งสองด้านด้วยด้านขวาและด้านซ้ายหัวแม่เท้าขวาคว่ำในระหว่างที่ downswing นะ หัวแม่เท้าซ้ายหงาย ในระหว่างที่เริ่ม follow through ไปแล้ว ถ้าท่านนักกอล์ฟทำมากขึ้นมากขึ้นขวาคว่ำซ้ายหงายขวาคว่ำซ้ายหงาย เห็นไหมครับมันจะเริ่ม ท่านนักกอล์ฟจะสามารถถ่ายน้ำหนักได้การถ่ายน้ำหนักช่วยทำให้เราสามารถสวิงได้ ดีขณะเดียวกันมันสามารถทำให้เราจบวงสวิงได้อย่างสมดุลถ้าเกิดว่าผมถ่ายน้ำหนักแบบนี้ครับ ท่านนักกอล์ฟเห็นปุ๊บดูออกเลยว่าอาการน่าจะมีหลังลูก เพราะว่าจะพยายามตีขึ้นฟ้าน้ำหนักย้อนกลับมา จบไม่สมดุล มันพอมองออกเลยว่ามันเป็นวงสวิงที่ไม่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ถ้าเกิดว่าสวิงไปแล้วแล้วมันมีการถ่ายน้ำหนักไปยืนอยู่ได้นะฮะจะยืนสักนานๆสักหน่อยค้างท่าก็ได้ เพราะเนื่องมาจากว่าการถ่ายน้ำหนักตอน downswing นี่มันสมบูรณ์แบบคำถามตามมาก็คือว่าเอาละการถ่ายน้ำหนักระหว่างที่สวิงแบบ mini swing มันจะแตกต่างจาก full swing ยังไง ให้ท่านนักกอล์ฟคิดง่ายๆอย่างนี้นะว่าถ้าเราทำน้อย หมายความว่าเราสวิงเป็น mini swing แบบช่วงของสวงสวิงเนี่ยมันน้อยๆท่านนักกอล์ฟถ่ายน้ำหนักน้อย ถ้าเกิดว่าตัวท่านนักกอล์ฟเองจะสวิงเต็มวงหมุนเยอะ แล้วเหวี่ยงลงมาแรงๆ การถ่ายน้ำหนักมันก็เยอะตามไปด้วย ให้เปรียบเทียบอัตราการถ่ายน้ำหนักแบบนี้นะครับ ผมจะลองชิปให้ท่านนักกอล์ฟดูว่าการถ่ายน้ำหนักเนี่ยท่านนักกอล์ฟจะจับจุดที่ตรงไหนว่ามันมากมันน้อยนะ ตอนนี้ให้สังเกตดูนะครับว่าเวลาที่ผมจะชิป ผมจะชิปแบบแบบระยะใกล้ๆแค่แค่นิดเดียวสักสิบหลายี่สิบหลาไม่เกินเนี้ย แล้วให้ท่านนักกอล์ฟสังเกตดูนะครับ อยากจะให้ดูตรงนี้ว่าเวลาที่เราเริ่มถ่ายน้ำหนักเนี่ยตอนเนี้ยเท้าเท้าซ้ายของเรากับกับสะโพกซ้ายของเราเนี่ยมันอาจจะตรงๆกันหน่อย พอเราถ่ายน้ำหนักเสร็จเนี่ยท่านนักกอล์ฟให้สังเกตดูว่าตัวสะโพกมันจะล้น ออกจากเท้าซ้าย ถ้าท่านนักกอล์ฟชิปแบบเบาๆมันก็จะล้นน้อยหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าสวิงเต็มวงมันก็จะล้นมากหน่อย ประมาณนี้นะครับ นี่คือจุดที่อยากจะให้สังเกตนี่ประมาณสิบหลาครับ ดูนะครับ ตัวสะโพกมันล้นเท้าซ้ายออกไปสักนิดนึง อันนี้จะลองสักสามสิบหลา ไม่น่าถึงนะฮะเพราะว่าตรงนั้นมันคลอง เดี๋ยวเอาสักยี่สิบหลา ก็จะสังเกตเห็นว่ามันเริ่มล้นออกไปเยอะขึ้น คราวนี้ผมจะลอง full swing ดูนะครับว่า แล้วดูอีกทีนะครับ ถ้าผมตั้ง เท้าของผม ส้นเท้าน่าจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะว่าพื้นที่ ในการ สวิงออกไปถ้าถ้าเอียงให้เห็นชัดอีกนิดนึงก็คือในส่วนของสะโพกซ้ายนี่มันค่อนข้างไปเยอะแต่ว่ามันเกิดการหมุนมันก็เลยกลายเป็นเห็นสะโพกขวาไปเราสังเกตว่า ถ้าเราทำถูกต้องเนี่ยอาการมันไม่น่าจะเกิดอาการแบบย้อนกลับมา ถ้าย้อนกลับมาแล้วตัวเท้าขวาของเราเป็นตัวรับน้ำหนักอยู่เนี่ย ให้สันนิษฐานได้เลยว่าการถ่ายน้ำหนักของท่านนักกอล์ฟผิดถ้าถ่ายน้ำหนักผิดแล้วเกิดอะไรขึ้นปัญหาหลังลูกผมว่ามีเป็นประจำปัญหาการจบไม่สามารถยืนอยู่ข้างหน้าได้หมายความว่ายืนยืนไปข้างหน้าได้อันนี้ก็มีปัญหาต่างๆหลายๆส่วนมันจะเกิดขึ้นมันทำให้ท่านนักกอล์ฟต้องเสียเวลาในการประเมินว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นแต่อย่างน้อยในวันนี้พอได้รู้ว่าเออไอสาเหตุหนึ่งนะที่ทำให้วงสวิงของเรามันไม่สมบูรณ์หรือว่าผลงานการสวิงของเรามันไม่ดี อาจจะมาจากการถ่ายน้ำหนักก็ได้ อย่างที่บอกครับท่านนักกอล์ฟการถ่ายน้ำหนักมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สวิงของท่านนักกอล์ฟสมบูรณ์แบบ แต่ถ้าเกิดว่าท่านนักกอล์ฟติดอยู่ในใจว่าเอ๊ะมันผมถ่ายน้ำหนักผิดหรือถูกอย่างไรเนี่ยไม่แน่ใจท่านนักกอล์ฟลองติดต่อเข้ามานะครับมาเรียนรู้เป็นการส่วนตัว ถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการชิป ผมก็แนะนำท่านนักกอล์ฟได้ เพราะว่าในระหว่างที่เรียนมันมีการถ่ายวิดีโอนะครับผมจะชี้ให้เห็นชัดๆว่าตัวท่านนักกอล์ฟผิดหรือถูกอย่างไร แล้วก็ถ้าผิดเนี่ยมันจะมีวิธีแก้ไขอย่างไร ลองดูครับ